สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพามาชมการเก็บผักนะครับ ผักคื่นช่ายงามๆนะครับ อันนี้ก็ครบอายุ การเก็บนะครับที่ต้องเก็บแล้วก็ไปส่ง ลูกค้านะครับ ก็อันนี้เป็นโรงเรือน เป็นโรงไก่โรงเลี้ยงไก่เก่านะครับผมก็ นำมา เอาพลาสติกมาคลุมแล้วก็ทำการปลูกคื่นช่าย ก็แสงนะครับแสงที่ได้รับก็ตอนเช้าได้นิดหน่อยครับแล้วก็ ตอน บ่ายได้ประมาณนิดหน่อยนะครับไม่ได้แดดไม่เยอะนะครับเพราะว่ามีต้นละมุดบังอยู่นะครับ ก็แสงพอประมาณไม่ได้รับแสงทั้งวันนะครับนี้ผัก จะงามมากครับผักเขียวงามมากกรอบนะครับเนี่ยเรา เอาจับแรงไม่ได้นะครับ จับแรงก็จะกรอบ หักกรอบนะครับกรอบมาก งามมากนะครับวันนี้ก็จะเก็บไปแพ็คส่ง ลูกค้านะครับ ก็ฝั่งนี้ก็เก็บไปได้ หนึ่งแถวหนึ่งสองสามสี่ห้า เก็บไปแล้วห้ากล่องนะครับ ก็ที่เหลือก็อีกประมาณสิบกล่อง ประมาณสิบกล่องนะครับ ก็อันนี้ก็คือ เราซื้อเมล็ดเมล็ดมานะครับหนึ่งถุงหนึ่งซองนะครับ ซองละสิบบาทนะครับ ซองละสิบบาท เรามาเพาะแล้วก็นำมาปลูกแบบนี้นะครับเราก็จะได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด กล่องโฟมนะครับประมาณนี้กล่องโฟมนะครับกล่องกุ้งนะครับได้ประมาณสิบห้าถึงสิบแปดอยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นกล้านะครับ อยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นกล้าอันนี้ถ้าเราไปจำหน่าย ของผมนะครับถ้าไปจำหน่ายเราก็จะได้ประมาณ หนึ่งพัน หรือถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับต่อ ต้นทุนเราถุง เมล็ดถุงสิบบาทเนาะ แล้วก็มีต้นทุนในเรื่องของแผ่นโฟม แผ่นโฟมที่เราต้องใช้แต่แต่แผ่นโฟม ถ้าเราแน่ใจว่าไม่มีอันนี้อันนี้คือหนอนนะครับขี้หนอนก็ไม่เป็นไรก็คือเราไม่ได้ใช้สารเคมีก็จะมีพวกหนอน มากินอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไร ก็คือถ้าเราแน่ใจว่าไม่มีโรคนะครับ เราแน่ใจว่าไม่มีโรค พวกโรครากเน่าพวกโรคใบจุดนี่ครับจะเห็นว่ารากขาวงาม เราแน่ใจว่าไม่มีโรคแผ่นโฟมเราก็ไป นำไปล้างทำความสะอาด ด้วยน้ำยาล้างจานหรือ น้ำยา ฆ่าเชื้อต่างๆนะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะสำหรับผมใช้ น้ำยาล้างจานแล้วก็นำไปตากแดดแดดจัดๆนะครับแล้วก็นำมาใช้ใหม่แต่ต้องแน่ใจว่า ต้น ผักของเราไม่เป็นโรคนะครับถ้าเป็นโรคก็ แผ่นแผ่นโฟมก็ทิ้งไปถ้าไม่เป็นโรคก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ ก็ต้นทุนไม่กี่บาทนะครับก็มีพวก ถุงถุงรอง แล้วก็ แผ่นโฟมแล้วก็พวก สาร เอ บี อะไรประมาณนี้ก็ไม่เยอะนะครับ หนึ่งชุดเนี่ยหนึ่งซอง ซองละสิบบาท ก็ต้นทุนไม่ถึงสองร้อยนะครับ เราทำได้ประมาณพันหรือถึงพันสองนะครับถ้าทำ ทำเหมือนผมนะครับแพ็คไปส่ง แต่ถ้าส่งเป็นกิโลตามแม่ค้าก็อาจจะไม่ถึงนะครับอันนั้นเราก็เสียดายผักแต่ว่าถ้า ท่านใดที่ทำแล้วก็ ขายเองตามตลาดตามหมู่บ้าน ก็จะได้ก็จะได้เยอะเยอะอยู่ดีกว่าไปส่งแม่ค้านี่นะครับอันนี้ก็คือการเก็บก็คือเราจะ นี่ครับยกชุดมาเลยยกกอมาเลยนะครับอย่างนี้ครับงามๆนะครับยกกอมาแบบนี้นะครับ ยกกอมาเลย ก็มีตะกร้าที่จะต้องเตรียมใส่นะครับ ยกกอมายกกอมาเลยครับ แล้วก็ขบวนการต่อไปก็คือนำไป ตัด แต่งใบเก่า ใบเก่าใบเล็กๆใบเล็กๆนะครับที่อยู่ตาม <coughs> แบบนี้นะครับใบเล็กๆเหลืองๆเล็กๆเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ก็เอาออกนะครับแล้วก็เราก็ตัดรากนะครับขั้นตอนต่อไป <coughs> นี่นะครับงามงาม งามมากนะครับอวบอ้วน ก็คือมันไม่ได้รับแสงเยอะนะครับรับแสงพอดี ไม่มากเกินไปไม่ร้อนเกินไปนะครับ ก็ผักก็จะงามนะครับถ้ารับรับแสงมากเกินไป ผักมันก็จะแก่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บตรงนี้ใส่ตะกร้าค่อยๆทยอยแล้วก็จะนำไปทำขั้นตอนต่อไปก็คือการ คัดใบ เล็กใบเสียต้นเล็กๆออกนะครับแล้วก็ตัดราก แล้วก็กระบวนการต่อไปก็คือการแพ็ค ใส่ใส่ถุงนะครับโอเคโอเคครับ ครับผมเมื่อเราเก็บมาแล้วเนาะทีนี้เราก็ต้องมา ตัดรากแล้วก็ คัดใบ ที่เสียออกนะครับ แบบนี้นะครับสมมติ หนึ่งกอเนาะ เราก็ เอาใบเล็กๆใบที่ เราไม่ไม่บริโภคไม่ใช้ ทำ อาหารคือใบมันเสียใบมันเล็กนะครับ เอาออกนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้แล้วก็ตัดรากนะครับ ตัดรากออก แบบนี้นะครับก็ดูให้ดูสะอาดนะครับ แบบนี้นะครับก็ได้หนึ่งกอ หนึ่งกอแล้วก็ แล้วก็มา ใส่รวมกันไว้ก่อนเดี๋ยวก็จะมีขั้นตอนการ นำไปแช่น้ำนะครับเพื่อ ให้ฝุ่นหรือว่าพวกมีหนอนมีแมลงต่างๆอยู่ปะปนอยู่เขาจะได้ออกไปนะครับผู้บริโภคก็จะได้บริโภค ผักที่สะอาดนะครับ โอเคเดี๋ยว ก็จะ ผมก็จะทำการทำการ คัดใบเสียออกตัดรากนะครับ บักก็สังเกตดูนะครับสังเกตดูใบที่มันแบบนี้นะครับ ใบที่มันเป็นแผลเป็น ไม่สวยนะครับเราก็คัดออกด้วยเนาะ ใบแบบเนี้ย ใบแบบนี้ครับมันมันเป็นรูเป็นอะไรเราก็คัดคัดออกด้วย เพื่อให้มันดูสวยงาม ก็อันนี้ก็ที่เก็บเราก็อันนี้ก็คือล้างน้ำแล้วก็นำมา วางไว้ในตะกร้าพร้อมที่จะ แพ็คลงแพ็คในถุงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับขั้นตอนก็ต่อไปนะครับก็คือเมื่อเราเอา พวกรากพวกใบเล็กๆใบเหลืองๆออกเรียบร้อยนะครับ อันนี้อันนี้ชุดเมื่อกี้นะครับออกเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะนำมาแช่ในกระมังนะครับแช่น้ำในกระมังน้ำสะอาดเพื่อให้พวกฝุ่นที่เกาะตามใบตามลำต้น หรือแมลงนะครับหรือหนอนที่เกาะ อยู่ที่ต้นผักเรานะครับให้เขาออกนะครับให้เขาออกไม่มี มาเกาะ นะครับ ก็ให้เขาออก จากต้น ผักเรานะครับก็หลังจากนั้นเราก็ จับ ก็ดูด้วยนะครับว่าไอตัวฟองน้ำที่เราเพาะมันโอเคไหมสะอาดดีหรือเปล่านะถ้าสะอาดดีเราก็ ค่อยๆจับขึ้นมาแล้วก็เขย่าเขย่าให้น้ำออกนะครับ สะบัดให้น้ำออกแล้วก็มา ใส่ตะกร้าที่เราเตรียมไว้ที่จะต้องเตรียมแพ็คนะครับ นี่ครับก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ งามนะครับผัก อันนี้ผมไปส่ง อ่าก็คือทำเป็นแพ็คนะครับทำเป็นแพ็คถ้าใครทำเองแล้วก็ไป ขายเองที่ตลาดนะครับก็คือสมมุติว่า อ่าแบบ หนึ่งกอแบบนี้เนาะหนึ่งกอแบบนี้สิบบาท มีต้นหอมมีอะไรหรือไม่มีก็ได้นะครับไปขายที่ตลาดโอ้โหกำไรเยอะแยะเลยครับต้นทุนซื้อมา อ่าเมล็ดหนึ่งซองสิบบาทนะครับ อันนี้ผมอ่าก็จะประมาณ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับยี่สิบบาทของผมนะครับที่ผมส่งคือประมาณสามกอประมาณนะครับ ไม่ได้ชั่งนะครับประมาณเอาแบบนี้นะครับยี่สิบบาทที่ผม นำไปแพ็คนะครับ แบบนี้นะครับถ้าใคร นำไปขายตลาดเองนะครับก็จะได้กำไรเยอะนะครับ การทำผัก นี่ครับดูก้าน เขียวอ่อนมากนะครับอ่อนมากนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ เมื่อผมทำการ ล้างหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับล้างหมดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะทำการ แพ็ค ทำการแพ็ค ถุงต่อไปแล้วก็มีแบรนด์สติกเกอร์ติดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็จะทำการอันนี้อันนี้ผมจะเอาขึ้นให้หมดก่อนเนาะ เอาขึ้นให้หมดก่อน แล้วก็จะนำชุดที่แกะ ตัดรากแล้วก็แกะ เก็บใบ เล็กใบเก่าออกนะครับนี่นี่อย่างนี้ก็ใบอย่างนี้นี่เราก็เอาออกนะครับ เอาออก โอเคเดี๋ยวก็มา ติดตามขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อเรา แช่น้ำทำความสะอาดผักเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้เราก็จะทำการนำมา ใส่ถุงแล้วก็แพ็คนะครับแพ็คใส่ถุง อันนี้ก็คือตัวที่ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับล้างเรียบร้อยแล้ว ก็ของผมก็จะประมาณ เราประมาณเอานะครับไม่ได้ชั่ง ไม่ได้อะไรนี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณสามกอ ประมาณสามกอนะครับ แล้วก็เราก็ทำการสะบัด สะบัดน้ำที่เกาะตามใบ ออก พอประมาณนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ถุงแล้ว มันจะทำให้อาจจะทำให้เน่านะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือ อ ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเราก็จะมาทำการกำ กำแบบนี้เนาะประมาณสาม สามกอถ้ามีต้นน้อยๆก็สี่กออะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้มานะครับ ก็จะได้แบบนี้มาทีนี้เราก็ทำการ ซีล ทำการซีลนะครับ ทำการซีลถุง ทำการซีลถุงครับนี่ครับ ทำการซีลถุงก็คือ ถุงอันนี้ก็ของผมใช้หกคูณสิบแปดนะครับหกคูณสิบแปด ก็พยายามเก็บปลายใบนะครับ ปลายใบค่อยๆเดี๋ยวมันจะหัก ครับ แบบนี้เนาะเราเราก็เอาใส่ ใส่เครื่องซีล กด เครื่องซีลมันก็มีวิธีการ หลายอย่าง อย่างเช่น vacuum เนาะอย่างอาหารสดเราก็กด vacuum มันก็จะดูดอากาศออก แต่อันนี้ผักเราไปอยู่ห้องเย็นห้องแอร์ก็ไม่ต้องก็ได้ครับ เสียงดังแป๊กก็คือโอเคละเขาเขาเรียบร้อยแล้ว ก็คือเขา มีความร้อนไปทำให้ พลาสถุงพลาสติกละลายแล้ว ทีนี้ก็ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ที่ผมทำนะครับนี่ครับ ก็ก็เป็น เอ สาม นะครับ กระดาษ เอ สาม ก็จะได้ หกสิบ ดวงนะครับ หกสิบ ดวงก็ดวงละบาทนะครับ ดวงละบาท นี่เราแกะสติกเกอร์ออกมาเนาะ แกะสติกเกอร์ออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ เอาถุงที่เราแพ็คออกแพ็คผักนะครับ หรือจะติดสติกเกอร์ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะทำให้เห็นนะครับ เราแพ็คเรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้มัน ติดใบไปนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ก็พยายามเก็บใบให้หมดเนาะ เก็บใบให้หมดนี่ครับ อันนี้ก็ ใส่แบรนด์ของเรา ตรงกลาง ใส่แบรนด์ของเราตรงกลาง ทีนี้ก็ เราก็จะตัดนะครับ เพราะว่า ของเราเป็นฟองฟองน้ำเนาะ มันจะอมน้ำนิดนึง เพื่อให้ผักจะอยู่ได้นานๆ เราก็ตัด มุมออกนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำขัง แล้วก็ ตรงมุมบนนะครับ มุมบน มุมบนเราก็ตัดเพื่อระบายอากาศไม่ให้เกิด ไอ ไอน้ำนะครับ มันจะไปเกาะเกาะถุงทำให้ดูไม่สวยงามนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นการแพ็คที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ส่งในราคา ยี่สิบบาทนะครับ ที่ผมส่งทางห้าง ทางลูกค้า ก็จะไป ติดราคาที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ อันนี้ก็ แบบนี้นะครับ ง่ายๆ เราก็เป็นการสร้างมูลค่าผักเรานะครับ หรือใครที่ปลูกแล้วเรา ไม่ได้ไปส่งแม่ค้า คือเราไปส่งแม่ค้ามันเป็น เสียดายผมเสียดายผัก เราไปขายเองก็ได้ ก็ช่วงนี้ผักแพงนะครับ น้ำท่วมฤดูฝน ก็สมมติกอหนึ่ง กอหนึ่ง แบบนี้เนาะ แบบนี้ใครจะขายกอสิบบาทก็ได้ครับ อย่างเงี้ยเราไปขายหน้าบ้าน ตั้งขายหน้าบ้านก็ได้ ผมว่ากำไรยิ่งเยอะยิ่งได้เยอะนะครับ อย่างเงี้ย ถ้ามีต้นหอมแนบไปด้วยก็ดีนะครับ อย่างเงี้ยเราทำขายเพื่อสร้างรายได้ เราตั้งขายบ้านใครติดถนนก็ตั้งขายหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ แล้วแต่วิธีการตลาดเนาะ อันนี้ของผมก็ ไปส่ง ซูเปอร์มาร์เก็ต มาร์เก็ตฟู้ดนะครับ <coughs> โอเค วันนี้ก็ มีเรื่องของเรื่อง การเก็บผัก คื่นช่ายนะครับ ที่ผมทำวันนี้ก็มาให้ดูไม่มีเทคนิคอะไรไม่มี ความรู้อะไรที่จะมาแชร์ก็มี มาให้ดูมาให้ชมนะครับ ว่าวิธีการของผมเป็นยังไงเนาะ เราซื้อเมล็ดพันธุ์มาเพาะมาปลูกหนึ่งซองสิบบาท แต่เราทำให้มันเกิดมูลค่าเพิ่มทำให้เกิดกำไร แล้วก็ทำให้เรา อยู่ได้ คนซื้อคนบริโภคอยู่ได้ อันนี้ก็คือความภูมิใจของเรา ที่ได้ทำในสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีที่เราชอบที่ผู้บริโภคกินแล้วปลอดภัย ไม่มีสารเคมี คนที่รับเราไปเออเขาก็มีกำไร เราก็มีกำไรอยู่ได้ ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ โอเค วันนี้ก็มาให้ชมในเรื่องของการเก็บผัก แล้วก็ การแพ็คการ ทำความสะอาดทำความสะอาด ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมทำนะครับ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยมันมีเยอะ เดี๋ยวก็ปรับปรุง โรงเรือนปรับปรุงโรงแพ็คโรงเก็บดีๆ อันนี้เราก็ทำ ยังไม่ได้มาตรฐาน เท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวต่อไปก็จะทำให้ได้มาตรฐานกว่านี้ เพื่อ ผู้บริโภค จะได้รับสิ่งดีๆจากเรานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ มี มาแชร์มาเล่ามาให้ดูกันแค่นี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ